ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าการกู้เรือภัทรพัณณ์ซึ่งเป็นเรือบรรทุกน้ำมันปาล์มขนาดใหญ่ที่ถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นที่บริเวณชายหาดแหลมสนอ่อนแหลมสมิหลาในอำเภอเมืองสงขลาตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นช่วงฤดูมรสุมคลื่นลมแรงครับในวันนี้การกู้เรือลำนี้สำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่พยายามมากว่า 2 เดือนใช้เวลา 62 วันครับ วันนี้มีการนำเรือมาลากจูงเรือภัทรพัณณ์ออกจากฝั่งแล้วนะครับในช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดแม้ว่าจะต้องเผชิญกับสภาพคลื่นลมที่ค่อนข้างแรงครับวันนี้ครับรวมทั้งมันมีเนินทรายมาขวางใต้ท้องเรืออยู่ด้วยนะครับก็ต้องค่อยๆลากจูงเรือออกไปอย่างช้าๆนะครับเพื่อเข้าสู่ร่องน้ำที่ขุดเอาไว้ แล้วก็จะนำไปจอดทอดสมออยู่ที่บริเวณเกาะหนูนะครับใกล้ๆฝั่งตรงนั้นเพื่อตรวจสอบสภาพใต้ท้องเรืออย่างละเอียดนะครับว่าเสียหายหรือไม่และก็เตรียมการเดินทางกลับนะครับส่วนพื้นที่บริเวณชายหาดที่มีการขุดทรายระหว่างการกู้เรือลำนี้ก็จะมีการปรับแต่งสภาพพื้นที่ให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพตอนลากจูงเรือลำนี้ออกจากฝั่งกันครับ
โยกไปโยกมาอยู่ ไม่ได้ อยากใจ ล้อ